ก็ได้มีการเชิญตัวนายไพวันเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะก็ปรากฏว่านายไพวันเนี่ยก็รับสารภาพนะครับ ก็ในวันนี้นายไพวันก็ยินดีเนี่ย ก็จะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้นำตัวเนี่ย ส่งศาลไปนะครับ ก็ไม่ทราบทางมีอะไรสอบถามไหมครับเขาก็ไม่คิดนะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่คิดว่า จะทราบว่าทางเจ้าที่ตำรวจจะสามารถรวบรวมหลักฐานแล้วทราบว่าเขาเป็นใครนะฮะ เพราะว่าอย่างที่นำเรียนว่าเหตุเขาเกิดเนี่ยเขาก็เกิดส่วนใหญ่เกิดในเวลากลางคืนนะฮะแล้วก็หลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็รีบหลบหนีไป นะก็แล้วเขาก็เกิดเหตุก่อเหตุตั้งแต่วันที่19มีนานะฮะจนวันสุดท้ายที่เขาก่อเหตุก็คือ27เมษาย
อืม
นนะฮะ
ท่านค่ะแล้วตัวเขาบาดเจ็บด้วยเขารู้สึกผิดหรือเขาดูละอายใจกับสิ่งที่เขาทำบ้างไหมคะ
อ๋ออันนั้น ไม่ทราบนะครับ
ยังไม่ได้คุย
ครับ
เบื้องต้นตอนนี้เราคาดว่าอาจ
นะครับ ก็ได้เห็นการทำงาน เหนื่อยครับ ทุกคนก็ผมขอชื่นชมครับ ตาม ของประชาชนนะครับ ตัวเล็กๆ ก็ขอขอบคุณทั้งท่านผู้บัญชาการนะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับท่านทุกท่านนะครับรองผู้บัญชาการด้วย ก็ ภูมิใจครับที่มีอยู่แบบ ยังมีตำรวจที่คอยดูแลประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ก็เสียใจนะฮะที่ว่าเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นนะก็พยายามก็ จริงๆต้องขอบคุณเรานะฮะเพราะว่า ทำได้แต่ก็ได้รับเขา